ทอร์นาโดพัดถล่มรัฐอลาบามาของสหรัฐอเมริกาครับได้สร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนมีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 3 คนครับ พายุทอร์นาโดพัดถล่มเมืองเบอร์มิงแฮมในรัฐอลาบามาสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนต้นไม้และเสาไฟฟ้าหักโค่นสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติสหรัฐอเมริการายงานว่าพายุทอร์นาโดก่อตัวขึ้นในย่านชานเมืองทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองเบอร์มิงแฮมก่อนพัดถล่มบ้านเรือนได้รับความเสียหายหลายหลังมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 3 คน รัฐอลาบามาถูกพายุและพายุฝนพัดถล่มตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาสำนักงานอุตุนิยมวิทยาต้องประกาศเตือนน้ำท่วมในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ส่วนพายุทอร์นาโดกว่า 20 ลูกที่พัดถล่มพื้นที่ตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาในช่วงคริสต์มาสอีฟทิ้งร่องรอยความเสียหายอย่างหนักบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า 100 หลังมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 14 คนโดยรัฐมิสซิสซิปปีเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดครับ